เปลี่ยนอะไรบ้าง เปลี่ยนโช้คอัพ strut ปรับเกลียว ปีกนกปรับองศา ลูกหมากกันโคลง สปริงโหลดนะครับ เปลี่ยนให้หมดเลยเบรกแต่ละครั้งเนี่ย ผ้าเบรกใหญ่ จานใหญ่ แน่นอนมันไม่เหมือนจานเดิมนะครับ จานเดิมเป็นจานแบบเหล็กเรียบ และจานแค่ 342 มิล มันเล็ก นี่ 410 มิลพี่ ขั้วแบตเตอรี่ไม่ต้องไปยุ่งเลย เรามาจ่อตรงนี้ได้เลย ต่อนะไม่ใช่จ่อ มีฟิวส์ควบคุมให้อีก 3 แอมป์นะ ขออภัย ต่อตรงนี้ได้เลยนะฮะ สดเลยนะฮะ ท่อที่เดินมาจากท่อ cast เดินมาเส้นหนึ่ง เจอท่อพักเชื่อม ใส่ตัวปลายแยกคู่เชื่อม แล้วมาวัดรัศมีที่แยกออกจากกันหน้าล้ออะไหล่ สวัสดีครับพบกับอาร์ตเช่นเคยครับพี่ๆแน่นอนครับพบกับอาร์ตก็ต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดวันนี้อาร์ตจะพามาชมรถยนต์ฟอร์ดนะครับในส่วนของรถรุ่น PPV 7 ที่นั่งนะเป็น FC ของผมเองคันนี้เนี่ยตั้งใจเลยนะตั้งใจ คือออกแบบนะออกแบบและ ชุดแต่งเลือกคู่กันระหว่างผมกับพี่เบิร์ด FC จากแฟชั่นไอแลนด์นะจัดเต็ม ผมชอบคำนี้เลย น้องเหลืออะไรอีกไหมที่พี่ต้องใส่ มาดูกันกับรถยนต์ Ford Everest คันนี้ครับ เป็น Everest Wildtrak ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะ พี่เบิร์ดบอกเลยเอาขอสีดำสนิทนะดำล้วนๆเลยนะฮะ กับเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตร กับเครื่องยนต์ขออนุญาตเปิดเครื่องยนต์ดูก่อนนะ กับเครื่องยนต์ตัวนี้นะบล็อกเดิมๆเลยกับรถยนต์ Ford เครื่องยนต์ของเขาทุกคันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตร คันนี้ทำความสะอาดมาให้พี่เบิร์ดเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ เครื่องยนต์แน่นอนครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม 2.0 ลิตร Bi-Turbo เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะฮะ วางเยื้องเข้าไปทางด้านในตัวรถ เพราะลดภาระในเรื่องของน้ำหนักอย่างที่ผมเคยบอกไปในทุกๆคลิปนะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์รุ่นเก่า เครื่องจะขยับมาด้านหน้าเพื่อทำให้เรา maintenance และดูแลอะไรได้ง่ายนะครับ แต่น้ำหนักมันกดไปที่ปีกนกสองข้าง มันทำให้ปีกนกเนี่ยมันแอนขึ้นนะฮะทำให้เวลารถมีการยุบตัวหรือให้ตัวมุม toe in toe out ของล้อรถเนี่ย มันมีการให้ตัวได้นะครับทำให้ภาระมันตกไปที่โช้คอัพ บูชลูกยางปีกนกต่างๆ เขาก็เลยผลักเครื่องเข้าไว้ด้านในนิดนึง และให้ปีกนกมันมีอิสระมากขึ้น รับน้ำหนักน้อยลงเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถยนต์และอะไหล่ part ต่างๆ นั่นเองนะครับ และพัดลมฟรีปั๊มด้านหน้าตรงนี้จะไม่มีอีกแล้วนะถ้าเป็นรถยนต์ Ford gen นี้ เพราะใช้ในเรื่องของพัดลมไฟฟ้า ควบคุมด้วยความ เทอร์โมมิเตอร์นะควบคุมด้วยเทอร์โมมิเตอร์ อุณหภูมิเครื่องยนต์ อุณหภูมิอากาศภายนอก และอุณหภูมิอากาศภายใน พร้อมทั้ง น้ำหล่อเย็นด้วยนะครับใช้พัดลมตัวเดียวนะตัวใหญ่อาจจะมีเสียงนิดนึงนะก็ไม่ได้ดังมากถ้าเป็นในช่วงหน้าร้อน peak ๆมันก็อาจจะมีเสียงในเรื่องของการระบายความร้อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองเทอร์โบเป็นเทอร์โบแบบ2ลูกนะเป็น bi-turbo ลูกเล็กกับลูกใหญ่นะทำงานคนละรอบลูกใหญ่ทำงานรอบต่ำลูกเล็กทำงานรอบสูง ผลัดกันทำเพราะว่าเพื่อไม่ให้ภาระของตัว อากาศที่ไหลเวียนเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยมันหายตอนที่ รอบที่ เขาเรียกว่าเกียร์สูงแล้ว เพราะปกติถ้าเป็นเรื่องเทอร์โบเดี่ยวนะครับเทอร์โบเดี่ยวมันจะ boost ก็ต่อเมื่อ กดคันเร่งและ boost เทอร์โบขึ้นพอรอบได้ที่นะครับพอเกียร์เริ่มสูงนะฮะ boost มันจะเริ่มต่ำแต่ตอนนี้จะไม่มี boost ต่ำเพราะมีการเลี้ยงด้วยเทอร์โบลูกเล็กนั่นเองทำงานควบคู่กับระบบเบรก booster เบรก booster เนี่ยเป็นเบรกระบบไฟฟ้านะเบรกไฟฟ้าเนี่ยทำงานควบคู่กับระบบ stop and go นะมี blind spot นะเวลามีอะไรตัดด้านหลังเบรกให้อัตโนมัติด้านหน้าเช่นเดียวกันเมื่อถึงจุดกระชั้นชิดรถจะทำการเบรกนะพวงมาลัยหนีทันทีนะนี่คือระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะทั้งเป็นเบรกไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย แบตเตอรี่ อย่างที่ผมได้เคยแนะนำพี่ๆทุกท่านไปนะครับรถ2ล้านก็ AGM แบตเตอรี่รถ8 7แสนก็ AGM แบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัวเดียวกันหมดเหมือนกันหมดเลยและมีในส่วนของตัว นี้นะครับ นี่ฮะมาแล้ว กับ ตัวจุดจ่ายไฟเพิ่มนี่ไหมฮะพี่นะครับเป็นจุดจ่ายไฟเพิ่มสามารถต่อได้อีก2ช่องนะครับตัวนี้มีการใช้งานแล้ว2ส่วนช่องนี้ยังไม่มีการใช้งานสามารถเชื่อมต่อการใช้งานกับระบบพาร์ทไฟฟ้าได้เจาะตรงนี้ได้เลยไม่ต้องมายุ่งกับตัวช่องที่เป็นขั้วแบตเตอรี่ไม่ต้องไปยุ่งเลยเรามาจ่อตรงนี้ได้เลยต่อนะไม่ใช่จ่อมีฟิวส์ควบคุมให้อีก3แอมป์นะขออภัยต่อตรงนี้ได้เลยนะฮะมีฟิวส์ควบคุมให้อีก3แอมป์ นี่คือรถสไตล์ออฟโรดที่แท้จริงนะออกแคมปิ้งอะไรได้สบายเลยต่อไฟตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนี่สำหรับเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้กับรถยนต์ Ford Next Gen Everest นะครับ คันนี้เป็นสีดำ มิติสีดำตัวนี้เนี่ย ทำการ สั่งเป็นการ wrap ใสนะครับเพราะสมัยก่อนในการทำรถให้เงาเนี่ยใช้เป็นการเคลือบแก้วนะเคลือบแก้วเนี่ยมันก็มีอายุการใช้งาน มันจะสั้นกว่าแต่คันนี้เนี่ยทำการ wrap สติกเกอร์ใสทั้งคัน เพื่อดึงดูดสีของเขาเนี่ยให้ดูมีความฉ่ำเงาวาวมากขึ้นและลดในเรื่องของพวกสิ่งสกปรกต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำเอ่ยมูลนกเอ่ยหรือจะเป็นพวกสิ่งสกปรกจากก้อนหินนะ พวกนี้มันสามารถยืดเองได้แล้วก็หดตัวเองได้นะครับจะมีการดูแล maintenance ให้ทุกๆ6เดือนในเรื่องในชุดของโปรโมชั่นที่มีให้นะครับส่วนสเกิร์ตด้านหน้าเป็นของ Victor ทั้งหมดไม่มีคำว่า Victor ให้ เพราะว่าตัดออกทั้งหมดนะฮะแล้วก็กระจังหน้าก็เป็น Victor Mad Max เลือกไฟเป็นสีขาวเป็น mini daytime running light นะฮะ ด้านหน้าเนี่ยก็ยังคงมิติเดิมๆมีกล้อง Lane keeping lane centering และเห็นเขียวๆไหมครับนั่นคือ ตัวกล้องหน้ารถที่ติดตั้งมาเพิ่มให้กับพี่เบิร์ดเองนะฮะเป็นตัว แพ็กเกจเสริมเรามีใจให้ลูกค้าลูกค้าจัดเต็มเราก็จัดเต็มให้ลูกค้าเช่นเดียวกัน กล้องหน้ามีเหมือนเดิมนะทำงานควบคู่กับเรดาร์หมวดหมู่ในเรื่องของ stop and go นะครับ lane centering lane keeping และในหมวดหมู่ของAdaptive Cruise Control นะครับสามารถล็อกความเร็วได้ จับรถคันข้างหน้าได้ ขับตามคันหน้าจอดตามคันหน้าได้ จนถึงจุดหยุดนิ่งไม่เกิน 3 วินาทีรถไปต่อให้ แต่ถ้าเกิน 3 วินาทีรถจะทำการเข้า Auto Brake Hold นะครับแล้วก็เราต้องกด Restart ใหม่ ถ้าเป็นในส่วนของโหมดตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนั้นเดี๋ยวผมคลิกลิงก์ด้านบนเอาไว้ให้พี่ๆกดติ๊กเข้าไปดูได้เลยนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ในเรื่องของการใช้งานโหมดหมู่ Stop and Go โอเค และมิติของรถปกติรถ Everest นะครับด้วยมิติของความสูงเขาเนี่ยจากพื้นถึงสุดขอบราวตรงนี้ 184 เซนนะครับ คันนี้ทำการโหลดนะ โหลดด้วยโช้ค strut ปรับเกลียว พร้อม sub tank แยกปรับได้ไประดับ ปีกนกปรับองศาเป็นของชุดโหลดของ Profender OEM 2.5 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ เป็นชุดโหลดท็อปสุดของ Profender เลยนะครับ โหลดเข้าไปที่ด้านหน้าเนี่ยกดมาที่ 1.5 ด้านหลัง 2 นะครับ เปลี่ยนอะไรบ้าง เปลี่ยนโช้คอัพ strut ปรับเกลียว ปีกนกปรับองศา ลูกหมากกันโคลงสปริงโหลดนะครับ เปลี่ยนให้หมดเลยนะ เปลี่ยนทำไมปีกนก เปลี่ยนเพื่อปรับมุม camber caster ทำให้ยางมีมิติในเรื่องของการสัมผัสผิวพื้นให้เต็ม 100%และทำให้การตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สามารถดึงซ้ายดึงขวาได้พวงมาลัยจะทำงานน้อยลง และในส่วนของตัวที่เป็นเขาเรียกว่ามุมการอย่างที่ผมพูดว่า toe in toe out นะครับ ถ้าพี่ๆไม่ได้สังเกตนะครับ เมื่อเวลารถออกตัว ถ้าเป็นรถโหลดเตี้ย รถออกตัวเนี่ยล้อมันจะแบะ เวลาเบรกล้อมันก็จะแบะ เราไม่เคยเห็นนะครับ แต่ถ้าเราเคยไปดูคลิปอย่างพวกรถแข่ง เวลาเราเห็นรถมันออกตัวไหมฮะ มันออกตัวปุ๊บล้อมันก็จะบิดเบี้ยว นั่นเขาเรียกว่ามุม toe in toe out รถพวกนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่เราไม่เห็น นั่นคือหัวใจหลักที่ทำไมต้องมีปีกนกบนปีกนกล่างเพื่อยึดองศาของรถนั่นเองนะครับ และ ชุดโหลดไปแล้ว เปลี่ยนมิติของล้อใหม่เป็นล้อแม็กของ Lenso นะครับ ตัวนี้เนี่ย คือผม เรียกว่าป้ายยาพี่เบิร์ดเลยก็ได้นะ เป็นล้อแม็กตัวใหม่ล่าสุดของ Lenso เป็นรุ่น VT4 นะฮะ ตัวนี้เนี่ย เอาแค่รูปให้พี่เบิร์ดดูนะครับ บอกว่าสวยใช่ แล้วก็จะใส่ชุดด้านในที่เป็นเบรก custom นะด้วยก้านที่เป็นก้าน Y และก็เป็นก้านบางเฉียบมากนะครับ เป็นล้อ flow forming นะกรรมวิธีการผลิตคือ เข้าอลูมิเนียม 6061 เข้าปั๊มร้อนแล้วรีดก้านขึ้น พอรีดก้านขึ้นเสร็จแล้วไปรีดแผ่น ตัวนี้หน้ากว้าง 9.5 นิ้วนะครับ ล้อทั่วไปกว้างแค่ 9 นิ้ว นะ ตัวนี้ 9.5 ได้ใหญ่กว่านะครับ เท่ากับกระบะซิ่งเลยหน้า 9 หลัง 10 แต่นี้ได้ 9.5 ความกว้างของหน้ายางทำให้มิติยางของ 265 ตัวนี้มันขยายขึ้นและแก้มเล็กลง นั่นคือในเรื่องของ การยึดเกาะบนพื้นถนนได้นานยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ในเรื่องของเบรก custom ที่ผมบอกไปนะ เบรก custom ตัวนี้เป็นเบรก 21Z นะครับ เป็น รุ่นใหญ่ขึ้นนะเป็นเบรกของ Audi นะเอาไม่ต้องพูดถึงยี่ห้อแล้วกันเป็นเบรกของรถพี่ใหญ่นะครับของค่ายยุโรปเอามาใส่นะฮะ คาลิเปอร์หน้า6 pot คาลิเปอร์หลัง4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้า หยุดรถได้อย่างเขาเรียกว่าทันท่วงทีและได้ดั่งใจนะครับพวกนี้เนี่ยอายุการใช้งานนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกบ่อยหน่อยนะแนะนำพี่ๆที่ต้องการหรือตัดสินใจอยากจะใช้เบรกแบบนี้ก็ต้อง ยอมรับว่า หนึ่งด้วยขนาดจานที่มันใหญ่ขึ้นนะมันเซาะร่องจานด้วยการเปลี่ยนผ้าเบรกแน่นอนเราต้องเปลี่ยนผ้าเบรกทุกๆไม่เกิน 50,000 กิโลเมตรเพราะว่า เบรกแต่ละครั้งเนี่ย ผ้าเบรกใหญ่จานใหญ่แน่นอนมันไม่เหมือนจานเดิมนะครับจานเดิมเป็นจานแบบเหล็กเรียบและจานแค่342มิลมันเล็กอันนี้410มิลพี่นะหน้าสัมผัสของแผ่นเบรกมันเยอะมากกว่านะครับและด้านข้างนะครับทำแบบ clean ๆเลยนะปกติด้วยกิมมิคของ Wildtrak จะมีสีเทากาไฟนะครับเราก็เก็บให้เป็นสีดำ clean แล้วก็ wrap ใสมาทั้งคันเลยนะฮะนี่ wrap ใสมาทั้งคันแล้วก็เปลี่ยนมิติด้านท้ายใส่ฝาครอบไฟท้ายพร้อมชุดไฟเบรกคาดยาวแบบนี้ นะฮะเป็นชุดไฟท้ายที่แบบรถยุโรปและรถไฟฟ้ากำลังนิยมเราก็ใส่เข้าไปเลยให้มันดูมิติเฮ้ยนี่มันรถรุ่นอะไรวะเนี่ยนะฮะเห็นไฟท้ายเป็น กิมมิคของตัว Ford Everest อยู่แล้วแล้วมีตัวนี้คาดเข้าไปยิ่งสวยในนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เบรกก็มีไฟถอยก็มีไฟเดี๋ยวพี่ๆดูนะ สำหรับรถคันนี้นะครับเวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นไฟสีแดงแบบนี้ นะครับและเมื่อเวลาเข้าเกียร์ถอย อึ๊บ เราใส่ท่อปลายคู่ออกคนละข้างของ JTC ท่อ JTC ตัวนี้ครับเป็นท่อขึ้นสดเลยนะฮะอย่างที่บางท่านที่เป็น FC ของผมอยู่แล้วนะที่ผมอัปเดตข้อมูลต่างๆวันที่ผมเอารถไปใส่ท่อเป็นท่อที่ขึ้นสดๆเลยนะฮะท่อที่เดินมาจากท่อแคสเดินมาเส้นหนึ่งเจอท่อพักเชื่อม ใส่ตัวปลายแยกคู่เชื่อม แล้วมาวัดรัศมีที่แยกออกจากกันหน้าล้ออะไหล่เชื่อม ใส่ปลายวัดค่าเว้าตรงนี้นิดนึงเชื่อมแล้วเอาปลายท่อ มาเชื่อมเป็นการขึ้นสดๆไม่ใช่เป็นท่อสำเร็จรูปที่เอามาขายกัน นี่คือท่อสูตรที่ทาง JTC ทำมาเพื่อ แรงบิดอัตราการเร่งนะครับอัตราการกดคันเร่งไปลองมาแล้วครับอัตราการเร่งดีขึ้นจริงจาก 9.7 9.4 ประมาณ 8 ต้นๆด้วยจาก0ถึง100วิ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพี่ๆค่อนข้างเร็วนะ และไฟท้ายฝาท้ายก็ยังเหมือนเดิมนะฮะตัวเป็น ในส่วนของ Everest นะครับตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไป ตัดแค่ kick sensor ออกนะครับเปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะเปิดสวิตช์หน้ารถกุญแจมีเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะคันนี้ก็แพ็กเกจเราแถมนี่ให้ด้วย ตาข่ายนะตาข่ายเวลาใส่ของมันกันของร่วงได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า มาเรียงของให้พี่เบิร์ดกันอีกทีหนึ่ง และด้านในของ Everest Wildtrak นะครับกิมมิคของเขาเนี่ย Everest Wildtrak นะฮะแน่นอนคือในส่วนของตัว ชุด part ต่างๆนะครับ เบาะหนังหุ้มด้วยหนังประตูหุ้มด้วยหนังทั้งหมดนะมี ได้เดินด้ายด้วยสี ส้มเหลืองนะไม่ใช่ส้มแก่เป็นส้มเหลืองนะครับมือเปิดไฟฟ้ากระจกคู่หน้าเป็นออโต้นะครับกดครั้งเดียวดึงครั้งเดียวขึ้นลงอัตโนมัติได้เลยนะครับแล้วก็ ตัว ไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นในส่วนของไฟหน้าแบบ Matrix LED อยู่แล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้พาดูไฟหน้าเลยไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED นะครับสามารถที่จะ calibrate หาแสงเองอัตโนมัติ ทำไมกล้องไม่โฟกัสนี่ นะฮะแล้วก็มีในส่วนของตัวปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มในการ ตั้งค่าไฟหลอดไฟตัวไหนหลอดไฟตัวนี้ครับพี่ นะมีลูกค้าบางท่านถามมาว่าปิดยังไงมันปิดไม่ได้นะครับแต่สามารถหรี่ได้ไอ้หลอดไฟเม็ดสีกลมๆสีฟ้านะเป็นไฟห้องเก๋งนะครับเป็นการปรับความสว่าง สูงต่ำไม่ใช่ สว่างน้อยสว่างมากนะครับแล้วก็เวลาเปิดเครื่องทุกครั้งไฟขึ้นที่โหมดออโต้นะครับโหมดออโต้นี่เป็นไฟต่ำนี่เป็นไฟหรี่เราสามารถติดเครื่องรถอยู่นะปกติมันจะเป็นไฟออโต้เราก็สามารถเปิดแค่ไฟหรี่อย่างเดียวก็ได้เพื่อไม่ให้ไปส่องตาใครนะครับ ปกติไฟด้านในจะเป็นไฟ ambient light มีรอบคันอยู่แล้วหน้าจอหลังพวงมาลัย นะหน้าจอหลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอขนาด12นิ้วมีครบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัว มิติของ นี่นะครับหน้าจอเป็นแบบนี้เราสามารถเลือกค่าได้นะฮะนะในเรื่องของโหมดการเดินทางต่างๆเราจะเลือก ให้ขึ้นว่าอะไรนะครับกับตรงนี้ จะเป็นเดินทางน้ำมันนะครับหรือจะเอาเป็นแบบ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ให้เป็นรูปรถแบบนี้กับหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด12นิ้วขนาดใหญ่แบบนี้นะโหมดฟังก์ชันทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ หน้าจอกลางขนาด12นิ้วหน้าจอขนาดใหญ่นะ Sync Android Auto Apple CarPlay นะสามารถที่จะจอยกับมือถือเราเนี่ยดู GPS แบบนี้ได้เลยนะแล้วก็ในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่เป็นแบต ชาร์จแบบ Wireless Charge นะมี Type C Type A เกียร์ e-shifter เกียร์10 speed เป็นเกียร์อัจฉริยะสามารถถอยเข้าซองออกจากซองเองได้นะครับเบรกมือไฟฟ้า นะแล้วก็โหมดการขับขี่มีทั้งหมด 6 โหมด และสามารถเลือกการขับขี่แบบ 4 wheel drive แบบ part time ได้นะกิมมิคของ Wildtrak ก็คือเบาะนี่แหละนี่เป็นตัวสื่ออักษร Wildtrak พร้อมด้วยเดินด้ายสีส้มแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคเป็นไงครับกับรถยนต์ Everest 7 ที่นั่งรถยนต์ครอบครัวสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เดินทางได้หรือจะใช้เป็นแบบ touring car นะเอาไปเที่ยว พักผ่อนตามวันหยุดต่างๆได้และในส่วนของตัวพี่ๆท่านใด ที่ต้องการ อยากจะได้รถแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้กับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่ยอดขายอันดับ1 3 ปีซ้อนนะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ 0984516661 นะครับติดต่อเข้ามาได้ว่าอยากได้รถแบบไหนแต่งยังไง ผมนอกจากเป็นที่ปรึกษาการขายแล้วผมยังเป็นที่ปรึกษาในการแต่งรถให้พี่ๆได้นะว่าอยากจะแต่งแบบไหน off road on road โหลดเตี้ยนะครับสุลต่านแบบนี้ผมก็ทำให้ได้กับในเรื่องของมิติการตกแต่งรถต่างๆ ทักเข้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ inbox เข้ามาหรือจะ คอมเมนต์เข้ามาก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่าอยู่ที่ในประเทศไทยเราสามารถเอารถกับผมได้นะครับฟอร์ดพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ เราส่งมอบรถให้ถึงบ้านนะบริการให้ถึงที่มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาพี่ๆถึงหน้าบ้านได้เลยกับ R0984516661 รอๆแบบนี้เท่ๆแบบนี้อย่าลืมนะครับและสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันจะได้มีรถหล่อๆแบบนี้เหมือนกับพี่เบิร์ดพี่แพรที่ดูผมผ่านช่องทางนี้เช่นเดียวกันเหมือนกับพี่ๆนี่แหละแล้วก็ตัดสินใจทักเข้ามา ขับรถเข้ามา มา test drive แล้วมาดูตัวอย่างของจริงว่าเป็นยังไง แล้วก็มาตกลงแต่งรถกัน เมื่อวันตกแต่งรถเสร็จก็มาส่งมอบรถกันมีความสุขร่วมกันและกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้ หมดพลังแล้วขอบพระคุณมากสวัสดีครับ